สวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมากสมหม้อ หมากสมหม้อ อันนี้น้องแมงป่องจะไปฝากหมู่ หมากเสาวรสกับหมากสมหม้อ คือ ฮอดยามฝนเนาะยามฝนของทุกปีอะไฟฟ้าภูมิภาคเขาเจ้าสิมา มาตัด ตัดต้นไม้ ที่มันมันมันขึ้นตรงเสาไฟนะพี่น้อง คือแต่เสียดาย เนี่ยอันเพิ่นมาตัดต้นม่วงหน้าบ้านให้มันจะขึ้นเสาไฟ บ่แม่นว่าเสียดายเขาเจ้าตัดหรอก <laughs> ก็ให้เพิ่นตัดนั่นล่ะค่ะเพราะว่า หน้าฝนเนาะ เนี่ยค่ะตัดต้นสะเดาหน้าบ้าน ตัดต้นสะเดาต้นมะขามต้น ต้นอิหยังเกาะ ต้นคูน เนี่ยที่ที่ปีกายที่เขาเจ้าว่าสิตัดแต่ว่า แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ตัดเขามาจะเขาเจ้าตัดปีนี้เนาะ พอตัดปีนี้ มันเป็นหน่วยแหมพี่น้องเอ้ยเป็นจุ่มๆอยู่ต้นนี้แซ่บ แต่ว่าเขาเจ้าว่ามัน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 ใกล้เสาไฟ เอาลงไปหน่อยก็เลยเก็บก็จะไปฝากหมู่ฝากพวกให้คุณตาคุณยาย ต้นนี้แซ่บต้นเอาลงเนี่ย ต้นนี้บ่ปานใด ต้นนี้ก็ต้นหมากสมมอได้พี่น้อง คุณยายยายกุลเลาปลูกไว้ เนี่ยสองต้นนี่ปลูกคู่กันอยู่หน้าบ้าน ส่วนต้นนี้เป็นต้นผักสะเดา ผักสะเดาที่มันเป็นที่แม่น้อยถ่ายให้เบิ่งอะ เขาเจ้าก็เลยเอาลงให้ ว่าสิเอาไปฝาก มันน้องแมงป่องสิพาไปซื้อ ของ ฝั่งทางนี้ก็ <coughs> เอาออกทั้งสองต้นค่ะต้นบักม่วง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็แตกเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ้ย แต่เสียดายเพราะว่าตอนแรกอะคุณยายเราบ่ได้บ่ได้คิดว่าต้นนี้มันเป็นต้น คุณยายบ่ได้คิดว่าต้นนั้น มันสิเป็นต้นไอ้ หมากสมอ คุณยายเข้าใจว่าต้นนั้นมันเป็นต้นหูกวาง เพราะว่าน้องชายซื้อไอ้ซื้อต้นไม้มา เนี่ยค่ะต้นนะคะต้นอยู่หลังหลังร้านตัดผ้าแม่หน่อยน่ะ ต้นนั้นคือต้นหูกวาง ว่าสิเอามาปลูกไว้หน้าทางให้มันเป็นฮ่ม ยาม ให้มันเป็นฮ่มหน้าบ้านเพราะว่าเวลาหลานถ่าไปโรงเรียนเนาะ ถ่ารถไปโรงเรียนสิมีฮ่มไม้ สิได้นั่งอยู่ฮ่มไม้ว่าซั่น บัดถ้าเอาไปแล้วผัดเป็นต้นหมากสมหม้อ <laughs> ต้นหมากสมหม้อก็เลยอยู่ทางหน้าหมด ส่วนต้นไม้ป่าไม้ฮ่มอาศัยฮ่มซื่อๆน่ะผัดอยู่ในสวน มันก็เลยเอ้าบ่เป็นหยัง ตัดลงไม้ตัดตัดลงมาแล้วเขาจะว่าเดี๋ยวมันก็แตกว่าซั่นแต่ว่าคันมันฝนตกมาหรือเกิดพายุอิหยังมาถ้ามันล้มใส่เสาไฟมันก็สิบ่คุ้มเขาก็แนะนำก็เออก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ถือว่าเพิ่นมาดูแลก็ ก็ดีอะค่ะ ก็แบ่งเพิ่นไปกินนำ หมากสมอ ก็แบ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นไปกินนำ แต่ว่าเพิ่นก็ดูแลดีดีดอก ไฟฟ้าภูมิภาคก็ได้ ทุกปีหน้านี่ล่ะค่ะ หน้าฝนนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็จะมาดูแลให้ เพราะว่าเราไปปลูกใกล้เสาไฟจนเกินไป มันก็เลยเป็นภาระของเพิ่น เดี๋ยวแม่น้อยสิเข้าเมืองกับลูกสาวไปหาซื้อกับข้าว แล้วก็สิเอาหมากสมอไปฝาก ไปฝากหมู่น้องแมงป่องนำ แต่ว่าฝากเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินหมากสมอแซ่บแซ่บ หมากสมอแซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ เนี่ยค่ะ มาเอาเด้อแม่น้อย บ่แพง มาเอาไปกินกับลาบปลาดุกหรือลาบอิหยังอะค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเอา เนี่ย เต็มเลย พู้นน่ะ ตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยสิ สิปิดร้านแล้วก็สิไปในเมืองกับลูกก่อน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ